เดี๋ยวให้ดูวิธีสตาร์ท ของค่ายซู <laughs> ง่ายเกิน โอ้โห เราจัด สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไม้นะครับ วันนี้ก็จะพามาชมเจ้า GSX R 1000 ปี 2017 เนาะน้องอีฟเนาะ หรือว่าเรียกสั้นๆ L7 L7 นะครับ ก็อันนี้เป็นรถของน้องอีฟนะครับ น้องอีฟนั่งอยู่นี่นะครับ ครับก็อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าซูเปอร์ไบค์แล้วเนาะตัวนี้ เป็นซูเปอร์ไบค์ในคลาสพันนะครับ ของค่ายซูซูกินะครับ อันนี้
เป็นบาท
โอ้โห อันนี้ก็คือแต่งเต็มเลยนะ
เอ็ดขึ้นแบบ
น้องยิปอันนี้ได้มามือหนึ่งหรือมือสองครับอันนี้
เฮ้ย รถแบบมือสอง
รถมือสอง รถก็คือเป็นมือสองนะครับ แต่ว่าน้องเอาไปแต่งเพิ่มนะครับ แต่นี่ก็จะปล่อยให้เจ้าของใหม่แล้วด้วยนะครับ อันนี้ ครับก็ก่อนที่น้องจะมาเอาเป็น GXR 1000ตัวนี้นะครับ ก็คือน้องเล่นตัว CBR 500 มาก่อน แล้วก็ค่อยกระโดดมาเป็น S1000R แล้วค่อยย้ายมาค่ายนี้ feeling นี่เป็นยังไงบ้างน้อง ต่างกันเยอะไหม
ดีมาก
ต่างกันเยอะเลยเหรอ
เนี่ยดีที่สุดแล้ว
อ๋อ นี่คือดีที่สุดสำหรับน้องละ ก็ดูครับจากคนที่ขี่ S1000R มาก่อนนะครับ R1 น้องยังไม่เคยเอามาก่อนเนาะอันนั้น
อาบันก็ขี่
ก็เคยขี่อยู่
ใช่ไหมก็ feel
อ๋อ มันจะคนละ feel กัน R1 นี่จะได้เรื่องแรง torque
S1000ก็คนละ feel S1000แบบผู้ดีอ่ะ
อ๋อ แรงแบบผู้ดี อันนี้คือแรงดิบๆแต่
ชอบ
ตามสไตล์ซูแหละ
แต่มันนุ่มนะ
มันอาจจะนุ่มกว่าโฉมเก่าก็ได้
นี่เป็นที่โชว์ว่ะ
อ๋อ คือโช้คมันทำมาดีขึ้นเนาะ
ในตอนใหม่
นั่นๆอยากโชว์ ต้องบอกว่าโช้คหลังน้องสุดจริงครับ เดิมๆมาว่าดีแล้วนะ ตัวนี้ก็คือ ตัวนั้นเป็นโชวะเหมือนโช้คหน้า เอาง่ายๆ
ว่าสัก
ตัวนี้จะเป็น R 1000R เนาะ มันจะได้เป็น sub tank หน้า แต่ว่าถ้าเป็น อีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ R ข้างหลังเนี่ย จะเป็นโช้คธรรมดา จะเป็น
อะไรวะ อะไรที่ฟอกฟอนอะไรสักอย่างระบบมัน
มันจะได้เป็นแบบไม่มี sub tank คือตัวนี้ก็คือตัวท็อปแล้วของ GXR 1000นะครับ แล้วโฉมนี้ลากยาวแล้วนะ ลากยาวยัน 2024 แล้วนะตัวเนี้ย ใช่
เลิก
เปลี่ยนแค่สติกเกอร์กับสี ก็คือตัวเนี้ยเขาลากโฉมยาวเลย ก็อารมณ์เหมือน K9 จนถึง L6 ตัวนั้นก็ลากยาวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ลากยาว อันนี้เป็นสี MotoGP เนาะน้อง
อเล็กลิน
อเล็กลินด้วยนะ เมื่อก่อนดังมากนะคนนี้เขา ขี่โหดจริง เดี๋ยวนี้ย้ายมาขี่ให้ Honda เนาะถ้าจำไม่ผิด
ปล่อย
อันนี้ก็จะเป็นถ้าราคาเต็มมันอยู่800,000กว่าเนาะน้องเนาะ
911
911อันนี้คือราคามือหนึ่งนะครับ
ใช่เก้า
ถ้ามือสองตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณ
สามสี่
สามกลางเนาะ
สามห้า
สามกลางจนถึงเกือบ400,000ประมาณนั้น
แล้วแต่ของ
แล้วแต่ของแต่งด้วย อันนี้ก็เกือบ400,000นะที่น้องปล่อยไปเนาะ โอ้โห เดี๋ยวมาให้ดูอะไรก่อน ด้านบนเนี่ยน้องเปลี่ยนเป็นชิล Magical เป็นชิลประหลอด ลุงไหมเขาเรียก
ใช่
ประหลอดลุงเนาะ
ก็ลอกออก
เอ้า
จริงไอ้มันมาเป็นประหลอดสีเดียวกับรถเลยแล้วก็ไปลอกออกไปขัดอ่ะไปขัดให้มันเป็น
อ๋อ เอา
charcoal
ก็คือขัดได้
ได้เมื่อก่อน
ที่จริงมันจะเป็นสีม่วงๆเลยนะ
ใช่เมื่อก่อนสีม่วงสีเดียวกับรถเลย
โอ้อารมณ์มันเหมือนชิวหมวกพี่เลยนะแบบ
เออ
ถ้าลอกมันจะเป็นสีธรรมดาเนาะสีดำ
ครับ แบบนี้สวยกว่า
อันนี้ก็เป็น pure carbon เนาะข้างๆเป็น
ใช่ เพียวๆเลย
pure carbon ชิล Magical นะครับ โอ้แล้วก็ใส่อุดกระจก อุดกระจกเป็น Kevlar นะแต่ตัวนี้จะเป็น pure carbon นะครับตัวชิลด้านข้าง สติกเกอร์เป็นสีเขียวเลมอนเอ้ยชอบนะสีนี้ ตัดจัดดีนะไม่ทำล้อเขียวเลมอนเหมือนรถพี่
เป็นคนคิดจริงเมื่อก่อน
แล้วสไตล์ไฟหน้าเขาจะเป็นประมาณนี้ครับเมื่อก่อน
ลงมาลงมา
ทำไมพี่ชอบไฟหน้าโฉมเก่ามากกว่าเนาะ
เขาเรียกอะไรแบทแมนหรือเปล่า
อ๋อแบทแมน
ไปหน้าตัวแบทแมน
ถ้าปิดเห็นแต่ daylight นี่สวยมากเลยนะ
R7
ปิดไว้ได้เลยไหม มีคนแซวว่าเหมือน R7 ซะงั้น แต่มันก็สวยในแบบของเขานะ แต่โฉมก่อนนี่ไฟคมมากเลยนะ K9 ถึง L6 นะครับ ตัวนี้เป็น Daylight นะครับ อันนี้เป็น ตัวนี้น่าจะไฟต่ำอันนี้ไฟสูงนะครับLED ด้วยเนาะ อย่างสุด อันนี้ก็คือช่อง ram air นี่ทั้งสองข้างใช้ได้หมดเลยเนาะ
ใช่ของแท้เลย
ของแท้นะครับไม่ใช่ ram air หลอกนะ
ใช่
ถ้าบางรุ่นเนี่ยเขาจะทำเป็น ram air หลอกมา
อันนี้สองข้างเลย
อันนี้ใช้ได้ทั้งสองข้างนะครับก็เหมือนโฉมเก่าที่มี ram air สองข้างติดกับไฟหน้าเนาะ แล้วก็ไฟเลี้ยวเดิมๆไหมนี่อีฟ
เดิมเดิม
ไฟเลี้ยวเดิมนะครับ แล้วก็ กันล้มจะเป็นของ Evotech นะครับ กันได้จริงนะเนี่ยดูจากข้างๆรถ
อยากใช้ไม่อยากใช้
แต่ไม่ใช้ดีกว่านะ เพราะชุดสีก็แพงอยู่นะ ช่วยได้จริงนะครับอันนี้ก็แนะนำว่าใส่ไว้เลยก็ดีนะครับรถซูเปอร์สปอร์ตเนาะแต่ว่าถ้าเป็น naked เนี่ยก็ใส่เป็น crash bar เหมือนรถผมประมาณนั้นนะครับ อันนี้น้องยังไม่ได้ใส่ครอบ
สลัดสลัดสลัด
ตัวไหนอ๋อลืม เอาล้อหน้าเลยเนาะทางนั้นเนาะ ก็ยางนี้เป็นยางสายฟ้าเนาะ เหนึบๆเลยนะครับอันนี้ของ Pirelli เนาะ มันเบอร์เท่าไหร่ของน้องใส่
จำไม่ได้
200ไหมล้อหลัง
หลังน่าจะ
เพราะว่าตัวพันพวก super sport พันนี้เขาชอบ200ประมาณนั้น มันจะดูเต็มเนาะอ๋อนี่ไง200จริงยิบ ล้อหลังน้องใส่เป็น200นะครับ ล้อหน้าก็เดิมๆนะครับ
ลอง
เขาเรียกอะไร Pirelli Super Corsa ใช่ไหม Super Corsa SP
เอสพี
เป็นสายฟ้า
เห็นแล้ว
ล้อเป็นสีทองทำมา อันนี้ powder coat หรือพ่นสีธรรมดา
คน
อ๋อพ่นธรรมดา โอ้โห ให้ดูเต็มๆนะ สวยจัดเลยอะ แล้วสายเบรกจะเป็นสายปลดไวด้วยนะ โอ้โห ของอัลฟาหน้านี้ แบรนด์อัลฟานะครับ ที่น้องใส่มา ปั๊มเดิมโบ้ก็สุดแล้วนะ แทบไม่ต้องเปลี่ยนนะ ปั๊มเดิมจะเป็นโบ้นะครับ โบ้ดำโลโก้สีเงิน อันนี้ก็เป๊กล้อ
เวลา
อ๋อ เวลาถอดล้อ service มันจะง่ายเนาะ
ล้อ เข้ามิดอ่ะ
เอาไว้ เอาง่ายก็คือถอดล้อ service ง่ายขึ้น ปกติเราจะแบบถอดยากนะครับ อันนี้ถอดง่ายเลย
จานโบ้นะ จานหน้าโบ้
จานหน้าก็โบ้เหรอ ของเดิม
โลโก้ดิดูโลโก้ดิ
ของเดิมไหม
เดิมติดรถเดิม
ของเดิมติดรถก็เป็น Brembo เนาะ เฮ้ยมันมีอีกตัวหนึ่ง ZX10R ปะ ที่เป็นโบ้เนาะ แล้วก็ น่าจะหมดละชุดหน้าประมาณนี้นะครับ ล้อก็สีทองเหมือนล้อหลัง สายเบรกสวยเนาะ สายปลดไวด้วย เดี๋ยวพี่ลองปลดให้อีฟขี่กลับอุดร
กดไหมอ่ะ
เอาปลดได้เหรอ
ได้
ให้น้องปลดให้ดูนะครับ
ข้างหลัง
ฝั่งนี้ดีกว่า ค่อยสว่างนะ มันเป็นปลดไวนะครับ ได้ไหมอีฟ
ได้ได้
แข็งอยู่นะเนี่ย โอ้
เริ่มเลย
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
คือขันน็อตสองตัวนี้เอาปั๊มไม่ได้เลยนะเนี่ย
ใช่ <laughs> เวลาใส่ก็กดเข้าไปเลย
โอ้น่าจะเอาเรื่องอยู่นะราคาตัวปลดไวก็
ใช่เสียดายรถ
อ๋อนี่รัดไว้กับสาย ABS เนาะ
ใช่ เนี่ย
มันปลดง่ายจริงเวลา service รถเนาะ
เวลาเปลี่ยนพลาสติกใช่ใช่
อันนี้คือกลุ่มไหนลุงนี้เนี่ยพี่เห็นนานละ อ๋อกรุงเทพเฮ้ยน้องใส่ครอบเฟรมด้วยนะครับ นี่ เป็นครอบเฟรม pure carbon นะครับ อันนี้ช่วยนะ ช่วยในเรื่องการขี่ ใช่ ลดความร้อนเวลาเราเอาขามานาบ ประมาณนี้ แต่น้องไม่ได้ใส่เป็น กันลื่นตรงข้างถังนะเนี้ย แล้วก็นี่ อันนี้คือกันรอยถังที่เป็น pure carbon
เดียว
ของ k e v e r Wolf นะครับ ประมาณนี้ ส่วนมากก็เห็นใช้แบรนด์นี้เนาะ
ใช่ใช่
k e v e r Wolf นะครับ เบาะอะไรก็ยังเดิมๆเนาะยังไม่ได้ไปหุ้ม แล้วก็อันนี้ใส่เพิ่มเนาะปกติจะไม่มี อันนี้คือที่ครอบเบาะ เป็นที่ครอบเบาะของ ซู L7 เลยนะครับ ตัวนี้ตรงรุ่น มันก็จะทำให้แบบ ท้ายมันดูเรียวดูสวยไปเลยเนาะ ปกติถ้ามีเบาะมันจะนูนขึ้น
นิดนึง
ใช่ นูนขึ้นนิดนึง อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีสายซ้อนนะ แต่ที่จริงน้องมีเมียแล้วไงประเด็นแต่ก็ใส่เฉยๆนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็นี่ครับทีเด็ดของน้องโช้คหลังในตอน โอ้ พี่พูดไปแล้วเนาะ
โอ้ยโลกด้วย
แต่ยังไม่ได้พูดราคานะ ราคาเท่าไหร่เนี่ย เนี่ยสุดจัดเลย ของเรเดอร์ก็มีนะ เนี่ย เรเดอร์150มีนะ42,000อ่ะ แต่มันราคาแรงไปสำหรับรถ150เนาะ อันนี้55,000นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆเนี่ยเห็นไหม ผู้ชอบตรงเนี้ยมันเป็น CNC สีทองนะครับ เนี่ย กระบอกก็ มันเคลือบมาเงานิดนึงอ่ะ เห็นไหม มันเป็นขัดๆหน่อยอ่ะ อารมณ์เหมือนพวก ถัง R1M อ่ะ ประมาณนั้น โลโก้ก็เด่นมากนะ สีเขียวมิ้นท์อ่ะ แล้วก็นี่จะเป็นบังโคลนหลังแล้วก็ ครอบอาร์มที่เป็น pure carbon นะครับอันนี้ โหสวยจัดเลย แล้วคือตัวนี้ รุ่นนี้ไม่มีบังโคลนหลังมาให้นะ ต้องซื้อใส่เพิ่ม เท่าไหร่เนี่ย
ห้า
4,000 ละ
ชุดเดียวนะไม่รวมชุดล่าง
ราคาเท่ากับบังโคลนหน้าคาร์บอนพี่เลย ไล่ๆกัน ก็ประมาณนี้ข้างหลังก็มีเป๊กล้อด้วย ก็ให้มันถอดล้อง่ายเหมือนกัน อ๋อ แล้วก็น้องทำเป็นท้ายสั้นมานะครับ ก็คือถอดออกเลย ท้ายเดิมถอดออก ถ้าใส่มันเป็น ยาวๆยื่นๆไงไม่รู้เนาะ โอ้โห เฮ้ยลืม ฝั่งคลัตช์เนี่ยไหมไม่ได้แล้วเนี่ยโคเคนเนี่ย เท่าไหร่ครับตัวนี้
ไม่ไอ้มันห่างไง
อ๋อ อันนี้เป็นฝั่งคลัตช์นะครับ ทรงโคเคน ปั๊มเดิมก็เหลือๆเนาะสำหรับ การเบรกรถคันนี้ อยู่เลยนะ อยู่เลย ลองขี่ประมาณ150เมื่อกี้ก็เบรกดีเลยนะ
เสียบโค้งมาเขาคออ่ะ
แป๊บๆเบรกอยู่เลย
หักได้เลย
เบรก คือแทบไม่ต้องเปลี่ยนอะซูเปอร์สปอร์ตพันนะ เบรก
ให้มันดีอ่ะ
เดิมๆคือดีแล้ว แทบไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว นี่อันนี้ก็เด่นเลยนะครับ จะเป็นปลอกแฮนด์โดมิโน ตัวนี้ A450 เนาะ เอานี้ไม่ได้เอาลวดรัดใช่ไหมอีฟอ๋อ นุ่มเนาะ ถ้าขี่ออกที่ไกลๆก็น่าจะนุ่มกว่าปอกเดิม 1,350ปอกโดมิโนนะครับ แดงขาวนะครับอันนี้ เดี๋ยวมาดูเรือนไมล์ต่ออีฟ มาหน่อย เดี๋ยวเปิดเรือนไมล์นะครับ อันนี้คือเขา ขึ้นแดงๆกระพริบเป็นกุญแจนี่คือ shift นะครับตัวนี้เป็นกุญแจ
ชิปไลท์ใช่
shift ประมาณนั้น ปึ๊บ โอ้โหดูครับ เรือนไมล์ อ้าวขึ้นโค้ดด้วยเหรอ
43,000 34,000
อ๋อ 34,000ก็คืออันนี้ก็คือโหมดเนาะ อันนี้ traction control
เอ
โอ้ก็ว่าอยู่รถทำไมมันแรงๆ เปิด A ไว้พี่นี่เอง ถ้า B คือช้ากว่านี้ไหม
ใช่แล้วก็ตัวเนี้ยมัน traction 10ระดับ 3 4 5 6 7 8 9 10
S1000R กี่ระดับที่อีฟขี่มา
พันเหรอไม่ได้ใช้เลยไม่กล้าเล่นแต่ส่วนมากมันจะมีพวกองศาเอียงพวกอะไรด้วยนะ
อ๋อ เอามีบอกองศาเอียงด้วยเหรอ
ใช่ใช่
พี่ก็นึกว่ามีแต่พวก R1
เป็นพันมี R1ชอบตรงนึง R1นี่ชอบไอ ระยะเบรก R1มีระยะเบรกบอกเลย
อ๋อเวลาเรากดมันจะขึ้นบอกว่าเรากำไปเท่าไหร่
ใช่ใช่ ใช่ชอบ
ทั้งเบรกหน้าเบรกหลังเลยไหม
ใช่
เออ
โคตรชอบเลย R1ชอบตรงนั้นที่สุดอะ
ก็เราจะได้รู้เลยว่าเรากำเยอะกำน้อยประมาณนั้นนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะขี่รถของน้องเกมก็มันขึ้นบอกเลยเวลาเรากำเบรก อันนี้คือวัดรอบ โอ้14,000เลยเนี่ย
15,000เลย
ตัดประมาณนั้นเลยไหม
พอปลดมาแล้วอันนี้จูนมาแล้ว
โอ้คันนี้จูนมาแล้ว200มาไหมเนี่ย
200
โอ้โห ก็ว่ามันดึงแปลกๆนะ
ขับง่ายขับง่าย
เออแต่
มาเยอะขับง่าย
ใช่ แล้วก็ตัวนี้บอกความเร็วนะครับ อันนี้ Quick Shift
ใช่
Quick Shift เกียร์ยังว่างอยู่นะครับ เกียร์ N ODO นี่คือระยะทางของตัวรถ
ใช่
ที่ขี่มานะครับ นี่10 กิโล
อันนี้คือขับได้อีก10 กิโล
10 กิโลคือต้องเข้าปั๊มแล้ว
บอก ใช่อันนี้14 โลลิตร
14 โลลิตร อ๋อที่พี่ขี่ไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่อันนี้แบตเตอรี่12 โวลต์
โอ้มีบอกแบตด้วยนะครับ
ใช่เหลือ11แล้ว รถไม่ค่อยได้ขับ
จอดเนาะแต่ยังสตาร์ทติดนะ
ชึ้งเดียวเลย
จึงเดียวด้วยนะครับ นี้ ABS ก็คือถ้าเราขี่ออกไปเนี่ยมันถึงจะไฟดับนะครับประมาณนั้น
ใช่ถึงจะดับ แล้วก็ องศาอุณหภูมิ
อันนี้ก็คือ shift light ของเขาจะอยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือขึ้นตามรอบเลยไหมปึ๊บ
แต่วิธีการมันตั้งได้นะว่าจะเอา shift light รอบเท่าไหร่ส่วนมากเขาตั้งไว้
อ๋อคือ redline เลยประมาณนั้น
15,000 ใช่ ก็คือ รำคาญอ่ะเวลาขับมันจะ
มันกระพริบเนาะมันแสบตาอะไรเงี้ย ก็ตั้งได้ อันนี้คือบอกอุณหภูมิตัวเครื่องนะครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้ 82 83 กำลังสวิงอยู่นะครับ
คนละ
อันนี้บอกเอเวอเรสการกินน้ำมันแบบ real time
ใช่ใช่
ประมาณนี้ โอ้มีบอกแบบเติมน้ำมันประมาณนี้เราขี่ได้อีก 10 โลอย่างเงี้ยเออนี่ก็โอเคนะ
ใช่ใช่
ถ้าเป็นในปีเดียวกัน 2017 เนี่ย บางตัวนี้ไม่มีนะ
ใช่
ขีดบอกน้ำมันคือต้องลุ้นเรา
แต่ส่วนมากค่ายอื่นเขาทำจอสีหมดแล้วนะ
อ๋อทำเป็นจอสีเนาะ
ใช่
ก็มี S พัน R ประทูขึ้นไป R1 เอ้ย R1 ไม่มีขีดบอกน้ำมันเหมือนกัน R1M ตัวล่าสุดที่ก่อนเลิกขายอ่ะ
เอาวันนี้มี อ่า
ตอนนั้นก็ไม่มีบอกน้ำมัน แต่จะมีบอกเบรกที่อีพูดนะ อันนั้น
ชอบ
โอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวให้ดูวิธีสตาร์ทของค่ายซู <laughs> ง่ายเกิน อันนี้เสียงท่อโยชิมุระ R11 นะครับ
ว่า
SP
ครับ
ตัวท็อปด้วย
เป็นแบรนด์
เป็นโยชิมุระ R11 SP ตัวท็อปเลย ท่อฟูไหม ท่อฟูใช่ไหม โอ้โห เยส ไทเทเนียมอ่ะ
ใช่
เกิน โอ้โห อะไรเนี่ย ที่อุดท่อยังเป็นน็อตไอเดียเกิน โอเค เฮ้ย ปั๊มหลังลืมดูเลย เป็นโบนะครับ เป็นด้วงนิกเกิลปะ ด้วงนิกเกิลนะครับ ประมาณ เสียงท่อประมาณนี้นะครับ เบิ้ลนิดนึงน่าจะได้นะ โอ้โห เราจัด โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณน้องอีฟด้วยนะครับ ที่พามาดูรถตัวเองในวันนี้นะครับ เสียดายเนาะน่าจะรู้จักกันตั้งแต่ขี่ CBR 500 เลย
เนาะ เมื่อตอนขี่500ไปทั่วไทยเหมือนกัน
ใช่ไหม
ใช่
ขี่500ใช่ไหม
ไปเที่ยว
ว้า500พี่บอกเลยนะ อันนั้นรถเก่าอีฟเนี่ยประหยัดน้ำมันเลยนะตัวนั้น
โอ้สุด
ใช่ ถ้าเทียบกับคันนี้ก็ยังต่างกันเยอะอะ แต่เรื่องการกินน้ำมันพี่ว่ามันเท่ากับ S พัน R เลยนะ 14 โลลิตร
ๆประหยัดกว่า
ประหยัดกว่าอีกเหรอเนี่ย
ไม่เวลาขับไปอ่ะอัตราการกินน้ำมันอ่ะมันอยู่ที่แบบเราใช้งานเลยนะ
อ๋อ
แบบกระโชกโฮกฮากก็
อ๋อก็จะกิน
ใช่
ถ้าขี่แบบเซิร์ฟๆแบบค่อยๆไปชิวๆประหยัด
ใช่ ใช่ใช่ประหยัด
แผงคอ
4 โลลิตร 15โล
ไปเห็น channel หนึ่งซื้อ L8 มาขี่ แกทำเป็น CNC อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า
แก๊งขับ
เออ แกขี่โหดจัดเลยคนนั้น อยู่ชลบุรีปะ
น่าจะแถวระยองแถวนั้น
ชลบุรีชลบุรีระยองประมาณนี้นะครับคันนั้นซิ่งจริง โอเคครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ GXR 1000 L7 น้องอีฟนะครับ